สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่เลยนะรุ่นใหม่เลยนะครับตัวนี้เป็น ASICS POWERBREAK FF นะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ gen ใหม่เลยนะครับนะฮะไม่ใช่แบบเป็นรุ่นอื่นแล้วก็เป็น gen ที่ 2 ที่3อะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับนะฮะตัวนี้ผมเคยรีวิวสีตัวโอลิมปิกไปแล้วนะครับนะฮะตัวที่ เป็น Limited Edition นะครับตัวนี้เป็นตัว Original นะครับเป็น Unisex นะครับนะฮะตัวนี้จะแยกทั้ง Unisex แล้วก็ของผู้หญิงนะครับนะฮะตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ออกมาได้แป๊บเดียวเอง รู้สึกแป๊บเดียวเองแล้วของปลอมมาแล้วนะครับแล้วเหมือนมากๆด้วยนะครับนะฮะก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสี original นะครับเป็นยูนิเซ็กนะครับนะฮะตัวนี้นะครับนะฮะพื้นรองเท้าเนี่ยจะเป็นพื้นเดียวกันไปเลยนะครับนะฮะพื้นรองเท้าแบบนี้ดียังไงนะครับเวลาเราวางเท้าแบบนี้เวลาเราลงส้นแล้วก็จะวางปลายเท้าเพื่อจะถีบปลายเท้าออกไปอีกทีหนึ่งนะครับมันจะวางได้เร็วขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็ใช้แรงฝ่าเท้าน้อยลงนะครับนะฮะ นี่เลยนะครับและพื้นยางตัวนี้นะครับยังหุ้มปลายรองเท้านะครับนะฮะช่วยลดการสึกหรอของรองเท้าแล้วก็ช่วยเรื่องการเบรกด้วยนะบางคนเนี่ยใช้ปลายเท้าเบรกก็มีนะครับนะฮะแล้วใครที่ใช้ข้างเท้าเบรกตรงนี้นะครับ ASICS ตัวนี้นะครับก็จะทำพื้นยื่นออกมานะครับก่อนจะไปโดนตรงที่เราใช้เบรกประจำนะครับโดนตัวพื้นยางตัวนี้ก่อนนะครับแล้วเบรกได้ดีนะครับเบรกได้ดีกว่าข้างบนอยู่แล้วนะครับตัวที่เป็นพื้นยางนะครับนะฮะยังไงเบรกได้ดีกว่าหนึบกว่านะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของรองเท้าไปได้อีกยาวๆเลยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับยังเกินออกมาด้านข้างนะครับช่วยล็อกหน้าเท้ากันพลิกด้านเท้านะครับนะฮะและตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยเป็น Stable Truss นะครับตัวนี้นะครับช่วยล็อกข้อเท้าและหน้าเท้าเป็นตัวใหม่เลยนะครับ Stable Truss เนี่ยนะครับปกติจะเป็น Light Truss นะฮะตัวนี้ก็จะเป็น Stable Truss นะครับนะฮะตัวนี้นะครับช่วยล็อกหน้าเท้าและข้อเท้าได้ดีกันพลิกด้านข้างนะครับนะฮะนะครับยาวมาถึงข้างหน้าเลยนะครับนะฮะบางทีเนี่ยเราตีลูกโฟร์แฮนด์ลึกลูกสไลด์ด้านข้างหรือลูกที่ต้องใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับยันไว้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยได้ดีมากๆเลยครับช่วยล็อกข้อเท้านะครับ Stable Truss ยังช่วยรองรับอุ้งเท้าด้วยนะครับนะฮะนอกจากข้างเท้าด้านนอกนะครับที่ช่วยกันพลิกด้านนอกด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตัว Stable Truss ด้านในนะครับด้านในเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นกว่าด้านนอกนะครับนะฮะด้านนอกใช้ล็อกข้อเท้านะครับตัวนี้นะครับช่วยรองรับเส้นกลางฝ่าเท้าตรงนี้นะครับนะฮะช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับนะฮะ เส้นเท้าเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายเท้ามาเลยนะครับนะฮะตรงกลางเท้าเนี่ยสำคัญมากนะครับนะเท้าเราเนี่ยมันจะไม่ได้แบบแบนติดเลยนะครับจะมีเว้านิดนึงใครเท้าแบนก็จะมีเว้านิดนึงนะครับตรงเส้นกลางฝ่าเท้าเนี่ยตรงนี้นะครับจะยาวไปถึงเอ็นร้อยหวายหลังเข่านะครับแล้วก็หลังเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นตัว Stable Truss ด้านในนะครับจะช่วย support ตรงนี้นะครับนะช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับเจ็บเอ็นร้อยหวายนะครับแล้วก็ เรื่องการบาดเจ็บที่หลังเรื้อรังนะครับนะฮะบางทีเนี่ยรองเท้าเนี่ยนะครับตัวนี้นะฮะเท้าเราเนี่ยรับน้ำหนัก 3 เท่าของร่างกายนะเวลาเราวิ่งปกตินะครับนะฮะแล้วเวลากระโดดเนี่ย5เท่าเลยนะครับทำให้เส้นกลางฝ่าเท้าตรงนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรรองรับนะ กดทับนานๆมันก็จะเกิดอาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นตรงเส้นกลางฝ่าเท้าสำคัญมากๆเลยนะครับนะข้างเท้าด้านนอกนะครับตัว Stable Truss ก็จะแข็งแรงกว่าด้านในนะครับเพราะว่าเขาต้องช่วยกันพลิกหน้าเท้าข้างเท้าข้อเท้านะครับนะฮะอย่างที่บอกครับเวลาเราสไลด์ด้านข้างนะครับหรือใช้ตีลูกโฟร์แฮนด์ลึกเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยหรือเวลากระโดดลงมานะครับเช่น overhead นะครับกระโดดลงมาแล้วจะก้าวต่อนะครับบางทีเนี่ยนะครับปลายเท้าพลิกนะครับนะฮะตรงนี้นะครับตรงนี้จะช่วยกันพลิกได้ดีมากๆพลิกทีนะบวมตุยตรงนี้เลยนะครับนะฮะ ขนาดนักกีฬาที่กล้ามเนื้อแข็งแรงนะบางทีเขากระโดดลงมาตีจากลูกที่ต้อง overhead หรือว่ากระโดดตบลงมาเนี่ยนะครับเขายังพลิกเลยนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเรากล้ามเนื้อไม่ได้แข็งแรงเหมือนนักกีฬานะครับต้องระวังด้วยนะครับนะฮะตัวนี้ heel cup แข็งแรงมากๆเลยนะครับก็จะช่วยล็อกข้อเท้านะครับนะฮะไม่ให้พลิกซ้ายพลิกขวานะครับนะฮะตัว FlyteFoam นะครับตัวนี้นะครับนุ่มบอกเลยตัวนี้นุ่มและ Energy Retain ตัวนี้ดีมากนะครับนะฮะเนี่ยฮะเซตพื้นเขาดีมากๆนะรองเท้าตัวนี้นะครับนะมีระบบStable Truss นะครับล็อกหน้าเท้าข้างเท้านะครับนะฮะและตัวนี้นะครับเวลาเราลงพื้นนะครับเวลาก้าวต่อนะครับนะฮะตัว Stable Truss นะครับจะทำให้เราไม่เซซ้ายเซขวานะครับนะฮะมีประโยชน์มากๆนะครับบางทีเราจิ้มปลายเท้าอย่างเงี้ยนะครับนะฮะจิ้มลงไปบางทีบางจังหวะปลายเท้ามันปิ้นนะปิ้นเสร็จพลิกเนี่ยโหเจ็บเจ็บมากเลยนะครับถ้าเจ็บแบบ ถัดจากตะตุ่มมาหน่อยเนี่ยผมเคยเจ็บเจ็บมากๆนะครับแล้วหยุดยาวเลยนะครับนะฮะอย่างที่บอกครับนักกีฬาบางทีเนี่ยบางจังหวะอุบัติเหตุนะครับลงไปเนี่ยนะครับพลิกนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหารองเท้าที่ safety ดีๆนะครับนะฮะอย่างตีลูกโฟร์แฮนด์ลึกบางทีตัวเทไปแล้วนะครับนะฮะเวลาใช้ข้างเท้าด้านนอกยันนะครับนะฮะบางทีเนี่ย ถ้า safety ไม่ดีก็ล้มไปเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับจะช่วยล็อกนะครับเนี่ยบวมตรงนี้นะครับถ้าใครพลิกเคยพลิกนะครับจะบวมเจ็บมากๆนะครับบอกเลยนะฮะนี่ Stable Truss ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับนะฮะแล้วตัวนี้มันล็อกได้ยาวขึ้นนะล็อกมาถึงปลายเท้าเลยนะครับตั้งแต่ส้นเท้าถึงปลายเท้าเลยนะครับนะก็เป็นเทคโนโลยีตัว safety ตัวใหม่ของ ASICS นะครับนะที่มีประโยชน์มากๆนะครับนะเนี่ยฮะ ล็อกข้างเท้าเนี่ยด้านนอกเนี่ยนะครับนะฮะเวลาบางทีเนี่ยใช้ปลายเท้าถีบตัวหรือใช้ปลายเท้าจิ้มนะครับนะฮะตัวนี้บางทีบางจังหวะนะครับมันจะมีเนี่ยฮะบางจังหวะมันจะมีแบบ กิ๊กหนึ่งอะถ้ากิ๊กแล้วพับลงไปเลยเนี่ยอันนี้เจ็บหนักนะครับนะเจ็บหนักนะฮะเพราะนั้นเราไม่ได้แข็งแรงเท่านักกีฬานะเราก็ต้องหารองเท้าที่มีระบบ safety ดีๆหรือใครที่แข็งแรงนะครับนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องการทรงตัวในเรื่องป้องกันอาการบาดเจ็บได้ดีนะครับนะฮะ แล้วตัวโฟมนะครับตัว FlyFoam เนี่ยตัวนี้นะครับมี Energy Return ที่ดีนะครับนะฮะมี Energy Return ที่ดีเลยล่ะนะครับเราเห็นได้ตรงเขี้ยวตรงส้นเท้านะครับตัวนี้นะครับตัวนี้จะช่วยประคองและล็อกส้นเท้าเรานะครับนะฮะช่วยปรับสมดุลเวลาเรายืนนะบางคนเนี่ยไม่ได้ยืนตรงนะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อหัวเข่าเนี่ยนะครับ เขาจะทิ้งด้านในบางคนทิ้งด้านนอกนะครับนะฮะถ้ายืนเท้าเอียงอาจจะทิ้งด้านในแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นนะครับวิ่งไปเนี่ยมันจะกระแทกข้างเข่าด้านในเนี่ยนะครับนะฮะบางคนจะเจ็บเข่าด้านในนะครับจะรู้สึกเจ็บเข่าด้านใน เพราะว่าเข่าด้านในเนี่ยจะรับแรงกระแทกอย่างเดียวเลยนะครับบางคนเจ็บด้านนอกนะฮะเพราะฉะนั้นรองเท้ารุ่นนี้หรือ insole ดีๆนะครับจะช่วยปรับสมดุลนะครับนะฮะให้ ข้อต่อเราเนี่ยนะครับกระจายน้ำหนักนะครับเรากระจายรับแรงกระแทกได้ดีนะครับนะครับช่วยยืดอายุข้อต่อเรานะครับนะคิดดูเวลาเราวิ่งเนี่ยข้อต่อรับน้ำหนักถึง3เท่านะถ้ากระโดดเนี่ย5เท่าเลยนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาส การบาดเจ็บเนี่ยมีสูงนะครับนะสำหรับคนที่ยืน เอียงข้างในเอียงข้างนอกนะครับนะฮะก็ช่วยยืดอายุการใช้งานอย่างที่บอกครับกล้ามเนื้อถ้าเกิดเป็นนักกีฬาตีตอนเย็นตีสโมสรเนี่ยนะครับกล้ามเนื้อไม่ได้แข็งแรงเท่านักกีฬาแบบระดับโลกนะฮะก็ต้องหารองเท้าที่ safety ดีๆนะครับนะฮะหรือใครที่แข็งแรงมากๆตัวนี้ก็จะช่วย ยืดอายุการใช้งานของข้อต่อไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าเข่านะครับหลังนะครับนะฮะตัวนี้มีประโยชน์ มากๆเลยนะครับนะฮะตัวนี้เซ็ตพื้นดีมากๆตัวที่ใช้ลากเท้าตัวนี้นะครับตัวนี้เขาทำเป็นยาง อัดไปเลยนะครับอัดไปที่ ตะข่ายเลยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับเราเป็นแผ่นด้านในด้วยนะครับช่วยป้องกันนิ้วก้อยทะลุนะครับนะฮะช่วยในเรื่องการเบรกด้วยนะครับนะฮะส่วนตัวโลโก้ ASICS ตรงนี้นะครับจะเป็นยางด้านล่างสีเทาๆเนี่ยเป็นยางนะเป็นยางทึบเลยนะครับนะ heel cup เนี่ยตัวนี้แข็งแรงบอกเลยแข็งแรงเป็นยางที่แข็งมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับก็จะช่วยล็อกข้อเท้าด้วยนะครับนะฮะ นี่ทางเท้าด้านในก็จะเป็นโลโก้สีทองนะครับนะฮะของผู้หญิงก็จะเป็นสีขาวชมพูนะครับนะฮะตัว original ของ ยูนิเซ็กก็จะเป็นสีขาวทอง insole ที่ให้มา insole ค่อนข้างหนาเลยนะครับนะฮะ เนี่ย insole หนาเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อแยกเนี่ยเป็นพันนะครับนะฮะ ASICS ตัวนี้ก็ให้มาด้วยนะครับนะฮะนี่นะครับ บอกได้เลยว่ารองเท้า ASICS ตัวนี้นะครับสไตล์ all round ระบบ safety เขาดีมากๆเลย แล้วตัว FlyteFoam ที่ให้มันเนี่ยนะครับนะฮะตัวนี้ Energy Return ดีนะครับ มีความนุ่มนะครับนะฮะเพราะนั้นรองเท้าไม่ได้แบบนุ่มแล้วนุ่มแล้วหนืดนะ อันนี้นุ่มแล้วเด้งนะครับนะฮะ ตัวเชือกนะครับก็ตัวนี้จะเป็นตัวร้อยตรงๆนะครับนะผ้าตะข่าย 2 ชั้นระบายอากาศนะครับ นี่เลยนะครับรองเท้า อย่างที่บอกครับตัวนี้นะครับสำคัญมากๆนะรองรับเส้นกลางฝ่าเท้าเนี่ยนะครับนะบางคนคิดว่ารองช้ำเกิดจากส้นเท้าอย่างเดียวไม่ใช่นะครับ เส้นกลางฝ่าเท้าเนี่ยตัวดีเลยนะครับนะฮะก็รองเท้าตัวนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองเท้าที่สไตล์ออลาวนะครับนะฮะมีความนุ่มของ FlyteFoam บอกเลยว่าตัวนี้นุ่มจริงนะครับนะ Energy Return เขาดีนะครับนะบางทีเราไปเจอรองเท้าที่นุ่มมากๆ แล้วมันหนืด สุดท้ายเมื่อยเท้าปวดเท้านะครับนะฮะ FlyteFoam ของ ASICS นะครับ Energy Return เขาดี พุ่งออกตัวได้ดีนะครับนะฮะแล้วตัวนี้นะครับระบบ Stable Touch นะครับล็อกหน้าเท้าข้อเท้าดีมากๆ เวลากระโดดลงมาตีนะครับทำให้เราไม่เซซ้ายเซขวานะครับช่วยลดการเกิดอาการบาดเจ็บได้ดีมากนะครับนะฮะเราช่วยปรับสมดุลเรื่องข้อต่อด้วยนะครับนะฮะเพราะนั้นรองเท้าตรงนี้นะครับ safety ดีมากนะครับนะฮะ safe มาถึงปลายเท้าอะนะครับถึงข้อเท้าถึงปลายเท้าเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับเป็นรองเท้าสไตล์เราที่มีความนุ่มเด้งระบบ safety มาเต็มขนาดนักกีฬาระดับโลกนะครับล่าสุดคือมาลินนะครับที่เจ็บเนี่ยโหน่ากลัวมากนะครับนะฮะก็เราไม่ได้แข็งแรงเท่านักกีฬาระดับโลกนะครับบางทีปลายเท้าพลิกแบบนี้เจ็บได้ง่ายๆเลยนะครับนะฮะใครสนใจรองเท้าตัวนี้นะครับก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS POWERBREAK FF JP นะครับของแท้ของญี่ปุ่นนะตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นนะครับนะฮะใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports ครับ